ខ្លះការពារណាខ្លះមេទ័ពណាស្លាប់មេទ័ពណារស់ជម្លោះមិនទាន់ចប់ទេបញ្ហាវានៅការលាក់កាយប៉ុន្តែខ្ញុំសុំកុំសួរកុំសួរកន្លែងណាបាត់កន្លែងណាបានខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូនជឿទុកចិត្តតែមួយគត់ថាក្នុង
យីសម្ដេចបបរធិបតីកុំឲ្យសួរយ៉ាងម៉េចបើឥឡូវនេះកងទ័ពថៃបានយកបន្លាលួសហ៊ុំព័ទ្ធយកផ្សារថ្មដាពោធិ៍សាត់បាត់ឯហ្នឹងកងទ័ពថៃបានវាយកំទេចរង្វង់មូលតាអ៊ំប្រើប្រាស់រថពាដែកកិនកំទេចផ្សារអានសេះខ្ទេចអស់ឯហ្នឹងហើយកងទ័ពថៃហ្នឹងបានកាន់កាប់ប្រាសាទតាក្របី ប្រាសាទតាមាន់តូចតាមាន់ធំ ប្រាសាទខ្នាភ្នំបីរយហាសិបបឹងត្រកួនជាំតែវាឥន្ទ្រីភ្នំទ្របភូមិជោគជ័យភូមិព្រៃច័ន្ទត្រូវបានកងទ័ពថៃកាន់កាប់ហើយលំហដែនសមុទ្ររបស់កម្ពុជាយើងហ្នឹងឯងត្រូវបានកងទ័ពថៃយកនាវាមកចូលពាក់កណ្ដាលដែនទឹកកម្ពុជាហ្នឹងហើយឲ្យខ្ញុំកុំសួរយ៉ាងម៉េចណាសម្ដេចបបរធិបតីហើយឲ្យទុកចិត្តសម្ដេចបបរធិបតីយ៉ាងម៉េចបើដឹកនាំទាំងឪទាំងកូនដឹកនាំយូរៗទៅបែរជាសមរភូមិ។
คุณผู้ชมครับล่าสุดคลิปของพ่อหนุ่มที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เป็นการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลฮุนมาเน็ตกับฮุนเซนอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับแล้วก็กำลังเป็นไวรัลอยู่ทางฝั่งของประเทศกัมพูชานะครับจะนำไปสู่การสร้างจุดเปลี่ยนภายหลังการสู้รบกับประเทศไทยแล้วก็พ่ายแพ้อย่างราบคาบแต่พยายามที่จะล้างสมองคนในประเทศของตนเองนะครับแต่พ่อหนุ่มคนนี้ดูว่าสง่าราศีจับนะครับเป็นคนที่มีความคิดความอ่านเป็นของตนเองถามอยู่สองเรื่องเลยครับไปถึงรัฐบาลก็คือทำไมเสียดินแดนให้กับประเทศไทยทั้งหมดนะครับแล้วก็รัฐบาลของกัมพูชาไม่ออกมาชี้แจงประเด็นที่สองก็คือ ทหารฝ่ายกัมพูชานั้นเสียชีวิตแล้วก็ถูกทอดทิ้งไปกี่นายทำไมรัฐบาลถึงไม่แถลงออกมานะครับเรื่องสองเรื่องนี้สร้างความเจ็บปวดให้กับชาวเขมรเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าถูกตระกูลฮุนเนี่ยหลอกใช้ถูกตระกูลฮุนเนี่ยล้างสมองอยู่ณขณะนี้จนมีคนบอกต่อแชร์ต่อออกไปเนี่ยอย่างกว้างขวางนะครับคุณผู้ชมก็ช่วยกันบอกต่อแชร์ต่อไปด้วยสำหรับปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในกัมพูชาณขณะนี้นะครับเพราะประเด็นสำคัญมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเสียดินแดนนะประเทศไทยยึดดินแดนกลับคืนทั้งหมดแล้วก็ทหารตายก็ไม่ยอมออกมาเปิดเผยนะครับจนน้ำตรีฮุนมาเน็ตเนี่ยนั่งไม่ติดเลยนะครับถึงขนาดโพสต์ เฟซบุ๊ก ความยาวสี่หน้ากระดาษ เอ สี่ ถือว่ายาวมากนะครับนั่งไม่ติดนะครับแล้วก็ประกาศขู่ประชาชนของตนเองขึ้นมาคำหนึ่งบอกว่าการแตกแยกความสามัคคีเท่ากับความตายนะครับคือถ้าใครอ่าน เฟซบุ๊ก ของฮุนมาเน็ตยืดยาวสี่หน้าเนี่ยนะครับก็อ่านไม่รู้เรื่องหรอกเพราะมันยาวเกินมันเพ้อนะครับแต่ว่าถ้าดูในประเด็นสำคัญบอกว่าการแตกความสามัคคีคือความตายนั่นก็หมายความว่าเป็นการข่มขู่ประชาชนของตนเองแล้วนะครับว่าถ้าออกมาเรียกร้องทำให้เกิดความแตกสามัคคีเนี่ยก็จะนำไปสู่ความตายใช่หรือไม่นะครับเช่นเดียวกับผู้เป็นพ่ออย่างฮุนเซนนะครับก็บอกว่าต้นปีหน้านะครับ เรียกร้องให้ไทยเนี่ยกลับเข้าสู่วงเจรจาเขตแดนการปักปันเขตแดน เจ บี ซี ทันทีโดยอ้างนะครับว่าดินแดนที่ กองทัพไทยรบชนะนั้นจะต้องกลับมาสู่การปักปันเขตแดนนะครับไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าปักปันเขตแดนตั้งนานเลยไม่ยอมทำมัวแต่บิดพลิ้วมัวแต่ไม่ยอมทำสุดท้ายเกิดการสู้รบทหารไทยยึดได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วก็จะมาร้องงองแงเจ้าเล่ห์บอกว่าต้องปักปันเขตแดนนั้นมันมันมันจบไปแล้วนะฮุนเซนทหารไทยเนี่ยยึดดินแดนกลับคืนประเทศไทยได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับจนทำให้คนเขมรเนี่ยไม่พอใจแล้วก็กำลังปลุกระดมกันเพื่อนำไปสู่การสร้างความเปลี่ยนแปลงในกัมพูชาได้หรือไม่ก็ต้องติดตามด้วยใจ